สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่สุเพจจันดีนะคะ พี่สุอยู่กับพี่นุชเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพี่นุชวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ค่ะ เราก็จะมาดูผลของทุเรียนที่หลังติดลูกนะคะว่าหลังหางแย้ไปแล้วเนี่ยมันขึ้นลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็คือความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราเนาะน้องนุชเนาะเรามาดูกันมันอยู่ในระยะหางแย้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผ่านมาประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ สิบสี่
ค่ะ
วันก็ขึ้นลูกขนาดเท่ากับประมาณไข่นกกระทา
อันนี้ไข่นกกระทาค่ะ
เหมือนอ่าปลายนิ้วหัวไม่ไม่โป้งอันเนี้ยปลายนิ้วของพี่สุได้นะคะ อันนี้ขั้นตอนของการดูแลทุเรียนระยะนี้เนี่ยมันจะต้องใส่ใจเรื่องอะไรบ้างพี่นุช
ก็ตอนนี้นะคะก็คือเรื่องน้ำเราต้องคุมน้ำค่ะก็ให้เริ่มขยับน้ำมาจากช่วงหางแย้เนี่ยนิดนึงซึ่งแล้วแต่สวนแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดินของแต่ละสวนนะคะก็
อือฮึ อืม
ขยับขึ้นมานิดนึงเพื่อให้น้ำขึ้นลูกนะคะ
อืมเพื่อให้ลูกมันมีโอกาสขยายได้บ้างเนาะเพราะว่าถ้าสมมติเราไปปล่อยให้มันแห้งอีกอ่ะมันก็มีโอกาสแห้งจนร่วงหลุดมาอีก
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะเพราะแล้วถ้าสมมติว่าถ้ามากน้ำมากเกินไปอ่ะพี่นุช
ก็จะ ก็จะเป็นใบอ่อน
โอเค
ก็ซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่ชาวสวนไม่ต้องการ
ใช่ใช่ก็คือช่วงนี้มันคือจะเห็นอยู่แล้วอะเนาะมันจะต้องเป็นลูกทุเรียนแน่ๆแล้วถ้าสมมติว่ามันร่วงในระยะนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราจะเสียดายมากพี่นุชก็คือหันมาทางนี้ด้วยเนาะก็คือมันจะเสียดายมากถ้าเราระยะนี้แล้วเนี่ยเรายังปล่อยให้มันร่วงอีกเพราะนั้นการดูแลระยะเนี้ยพี่ว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษเนาะนุชเนาะ
ค่ะ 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 ใช่เพราะว่า ใช่ เรียกว่าห้ามกระพริบตาคือต้องมาสวนทุกวัน
ก็ใช่
ห้ามห้ามไปเที่ยวห้ามห้ามไปเที่ยวเลยตอนนี้
แล้วเราก็จะปล่อยภาระให้เป็นคนงานอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะเราต้องต้องเข้ามาดูทุกวันว่าทุเรียนมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอ่ะเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวมีเพลี้ยไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืมค่ะพี่นุชแล้วนอกจากที่เราจะต้องเฝ้าระวังน้ำเนี่ยก็คือเราต้องเริ่มเริ่มเพิ่มน้ำทีละนิดทีละนิด
ขยับน้ำ ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในส่วนของสวนพี่นุชเนี่ยคือแต่ละสวนน่ะมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ดินฟ้าอากาศสภาพความร้อนความชื้นเนาะเพราะนั้นเราต้องดูที่ดินเป็นหลักว่ามันแห้งเกินไปไหมหรือเปล่า
ไม่เหมือนกัน ค่ะ ดูที่ดู ดูดินด้วยแล้วก็ดูดูที่การตอบรับของต้นไม้ด้วย
อืม อืมเราจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยมันมันน้ำน้อยไปหน่อยแล้วเราต้องขยับอีกหน่อย
ก็ดู ก็ดูก้านก้านก้านผลตรงนี้ค่ะแล้วก็ดูลักษณะการร่วงว่ามันร่วงแบบไหน
อืม อือฮึ อันนี้มัน หล่นธรรมชาติไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆโอเค
อันนี้สลัด สลัดธรรมชาติ
ก็คือช่วงนี้เนี่ยก็คือว่า ลูกทุเรียนยังสามารถที่จะสลัดตามธรรมชาติได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่สลัดธรรมชาติมันยังกำลังมันยังถึงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชาวสวนเขาจะต้องมาทยอยตัดแต่ง
ใช่ค่ะ
เนาะช่วงนี้เนี่ยพี่นุชก็เริ่มแต่งบ้างแล้วพี่พี่นุชแต่งยังไงอือฮึ
เริ่มแต่งแต่งบ้างแล้วค่ะ ก็คือถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยก็ให้เด็กเอา
พี่นุชหันพี่พี่นุชพูดแบบหันแบบหันหันหันพยายามหันเข้ากล้องโอเค
เบื้องต้นเลยนะคะก็คือว่าเอาลูกเบี้ยวออกเพราะว่าทุเรียนมันจะไม่สวยทุกลูกใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม อืม
แล้วก็เอาเอาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็ดแล้วก็เอาออก
อือฮะ เออเอาออกเลย
คือเราก็ดูกิ่งสมสมมติกิ่งเนี้ยมันเยอะมันเหลือแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เอาเอาเป็ดออก
อืม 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 อืมอืมอืม
แต่ว่าบังเอิญว่ามันร่วงหมดเลยทั้งกิ่งเนี้ยไม่มีลูกเลยก็เอาไว้อย่าง
ขี้เหร่เราก็ต้องเอาไว้อะนะเพราะว่ามันก็ยังเป็นเงินมันก็ยังเป็นทุเรียนเกรดซีอยู่เนาะเป็นหางทุเรียนได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อืมโอเคก็ต้องดูดูว่าปริมาณทั้งต้นเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
ใช่ มันมันเยอะไหมค่ะก็
อ่า ใช่มันเยอะพอที่จะแบบว่ากำลังของต้นไหมอะไรเงี้ยเราก็คือต้องเก็บไว้เท่ากับกำลังต้นที่มันจะรับได้นั่นแหละเนาะนุชเนาะ
แต่งตัดแต่งได้ไหมค่ะ ค่ะ ถ้าแล้วแล้วแต่บางสไตล์ บางคนก็แต่งขาดเลย
อืม
แต่อย่างเงี้ยยัง ยังไม่แนะนำให้แต่งขาดนะคะ
อืม
เพราะมันยังจะมีสลัด แต่ถ้าซักไข่ไก่แล้วแต่งขาด อย่างเงี้ยเนี่ย โอ ก็โอเค
อืม โอเคคือช่วงเนี้ยชาวสวนเขาก็จะแบบแต่งแค่พอแบบพอให้มันเบาบางลงไปได้เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะได้คัดอีกทีนึง
ใช่ ค่ะไม่ให้ ไม่ ค่ะ จะไม่แย่งอาหารกัน
เนาะ
แล้วมันก็จะขึ้นลูกเร็ว
อืม ใช่ใช่เพราะมัวแต่ถ้าเลี้ยงกันเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายอ่ะมันก็ช้าแล้วก็ร่วง
ค่ะ มันจะยิ่ง ยิ่งร่วง ค่ะมันก็ร่วง แล้วก็เบี้ยวด้วย
เนาะ
เบี้ยว ลูกก็จะเริ่มเบี้ยว
อืมอืม
เพราะว่าอาหารไม่พอ
อืม พี่นุชแล้วพี่สุจะถามว่าแล้วระยะนี้เนี่ยก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องเอาเรื่องปุ๋ยก่อนเราจำเป็นต้องให้ปุ๋ยไหมระยะนี้ในความคิดของพี่นุช
ค่ะ จะไม่ ไม่ใส่ปุ๋ย เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยจะทำให้แตกใบอ่อน
อืม แตกใบอ่อนอืม
ค่ะ เขาจะไปใส่ลูกไข่ไก่
อือฮึ
แต่ที่สวนเนี่ยใส่ค่ะ เพราะคิดว่ามัน มันอยู่ในช่วงลักษณะที่ว่ามีลูกมันต้องการอาหาร
คนเราต้องกินอาหาร
ใช่ค่ะ
เหมือนต้นไม้ก็ต้องการอาหารเหมือนกันเพราะว่าลูกดกมากแบบเนี้ยเนาะก็คือก็พี่นุชก็คือ
ใช่ ใช่ค่ะ ใส่
ใส่น้อยๆใส่แต่น้อย
ใส่ก็ต้นละ สามสี่ ขีด ไม่เยอะอะค่ะแค่แบบว่า
อืมแค่พอให้เขาได้อาหารไปกระตุ้นให้ขยายผลอะไรอย่างนี้
ให้ให้ให้ได้ได้บ้างค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าใส่เยอะคือรัดใบอ่อนแน่นอนเนาะโอเค
เยอะ ใช่ค่ะ ก็พยายามเลือก เราก็ดูใบของเราว่าใบเป็นแบบไหน
อืม
แต่บางบางสวนเขาก็ใส่
อืม
แปด ยี่สิบสี่
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกของตัวเองที่เคยใส่ แปด ยี่สิบสี่ มาใบมันจะ มันจะแบบ
อืม
มันจะตันน่ะ มันจะแบบไปกดเขามากเกินไป
อ๋อ ไปกดมากไปอืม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 
ใช่ แล้วแล้วต้นจะโทรม แล้วแต่บางสวนค่ะ
อืม
แล้วแต่สไตล์ใบของแต่ละคน
อืม อืม
แต่บางสวนถ้าเกิดสมมุติว่าใบอ่อนยังไม่แตก เขาก็อาจจะใส่ แปด ยี่สิบสี่ เพราะเขากลัวแตกใบอ่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางสวนน่ะแตกมาแล้ว
อืม อืม
เขาก็จะอาจจะเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรเสมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสุดเสมอเพราะว่า
ค่ะ
คือใบก็ยังต้องเป็นแหล่งเอ่อผลิตอาหารให้ลูกอยู่เพราะนั้นก็ต้องแบบบำรุงไปเสมอเสมอกันอือฮึ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ คือหมายถึงว่า ถ้าแตกใบอ่อนมาแล้วเนี่ย
อืม
เราใส่อะไรไปมันไม่แตกเลยนะคะ แต่เพราะว่าใบบำรุงลูกใบ
อืม ใช่ใช่มันยังไม่ช่วงระยะที่มันจะแตกอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเราก็อัดได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ อย่างงั้นได้
อืมโอเคทีนี้พี่นุชทีนี้เรื่องของปุ๋ยเนี่ยก็คือระยะนี้ที่พี่นุชใส่แบบว่าใส่ในดินเนาะ
ค่ะ
แล้วมันต้องพ่นทางใบไหมระยะนี้ต้องพ่นใบไหม
ค่ะ ไม่ ไม่ได้พ่นค่ะไม่ได้พ่นอย่างอันเนี้ยไม่ได้พ่นเลย
ยังไม่ต้อง อืมอืมอืม
แต่บางคนเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางดิน เขาก็อาจจะใช้ปุ๋ยพ่น พ่นใบพ่นลูก
อืมแล้วแต่แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ
ค่ะแล้วแต่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าบางส่วนที่เขาบอกว่าที่พี่นุชบอกที่เขาไม่ให้ระยะนี้เนี่ยเขาอาจจะมั่นใจในสภาพของใบที่มันสมบูรณ์
ค่ะ ใช่ๆเลี้ยงค่ะ
สามารถที่จะผลิตอาหารหล่อเลี้ยงลูกอ่อนตอนนี้ได้เขาก็ไม่ให้เพราะว่ากันปิดประตูการรัดอ่อนไปเลยตรงนั้นเนาะ
ค่ะแล้วแต่ ค่ะ ค่ะ
โอเคแต่ของพี่นุชให้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องฉีดยาอะไรไหมพวกเอ่อพวกยาฆ่าแมลงทั้งหลาย
ช่วง ฉีดค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง
อืม
ช่วงหางแย้ขึ้นลูกเล็ก ๆ เนี่ย
อืม
หนึ่งเพลี้ยไฟ แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วต้องระวังเรื่องเพลี้ย
อืม
เพลี้ยแป้ง
อ๋อ ระยะนี้เพลี้ยแป้งอือฮึ
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าเริ่ม เขาเริ่มมีแบบ
อืม
อาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาจะเริ่มมา <chuckles> มากิน
อ๋อ มากิน
เราก็ต้องบล็อก บล็อกที่ตัวนำพาคือมด
อืม อืม
มดมด
อ๋อต้อง ต้องบล็อกมด
ค่ะ เพราะว่ามดอะเป็นตัวคาบเพลี้ยแป้งมาอยู่
อา อะฮะ
เพลี้ยแป้งอะเขาเป็น
อืม
เขาไม่ เขาไม่ได้แบบ
อืม
วิ่ง ได้ อะไรได้เนาะ เขาค่อย
เออ ๆ ๆ ๆ
ๆ เคลื่อนที่ไปเล็กๆแต่ว่ามดอะเป็นตัวคาบเพลี้ยแป้งมาเกาะ
อืม ตัวพามด ตตัวพาเพลี้ยแป้งไปจุดต่าง
ใช่ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะกินน้ำหวานจากมูลเพลี้ยแป้ง
เออ อืม
มดนะคะเขาจะกิน
อืมอือฮึโอเค
คือเขาเป็นเหมือนกับพึ่งพา
พึ่งพากันอืม
ใช่ค่ะ
ๆ ๆ ก็ทำให้เพลี้ยแป้งก็ระบาดเร็วเพราะนั้นเราต้องตัดต้นตอเรื่องของมดก่อน
ใช่ใช่ มด ใช่ค่ะ
อืม ๆ ๆ โอเค พี่นุช เรามองว่ามันเป็นฝีมือด้วยนะคะ
อ๋อ
ร่วมกับอาจจะเป็นลักษณะของธรรมชาติที่จังหวะมันได้ด้วยอะไรด้วยเนาะทำให้มันติดทั้งต้นขนาดนี้
ค่ะค่ะ
แล้วมันไม่ได้ติดต้นเดียว คือมันติดดีว่างั้นเถอะพี่สุมองให้คะแนนว่าให้คะแนนเต็มสิบ
ติดค่ะติดติด